ในหน้าที่ของการนิมนต์ครูบาอ๋องเด้อในฐานะที่อยู่เนี่ยหลวงพ่อพาอยู่ช่วยกัน ดูแลเอาเทศตรงนั้นเลยไม่ต้องเอามาเอาตรงนั้นเลย เอาไมค์ไปเลย ต้องขอบอกโยมด้วยเด้อว่า วันนี้ไงสู้ให้เต็มที่พรุ่งนี้เช้า อาตมาจะนำอัฐิหลวงตาเข้าบรรจุธาตุด้วย เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยอาตมาจะมีการถวายสังฆทาน อาตมาก็เตรียมไว้หมดแล้วล่ะอาหารถวายพระสำหรับโยมแค่นี้ไม่มีปัญหา ไม่ต้องเป็นห่วงให้เราอยู่ด้วยกันก่อน นะอยู่ด้วยกันรับประทานอาหารเช้าแล้วก็อะไรทุกอย่างก่อนนำอัฐิหลวงตาเนี่ยเข้าบรรจุ กำแพงทองคำ ตรงที่เราเข้ามาเนี่ย มันกำแพงเล็กๆอาตมาทำไว้เพื่อไม่ให้โยมนี่ต้องมาต่อรองที่จะมาสร้างอะไรนะเขาเรียกว่าธาตุป่ะ อาตมาว่าถ้าจะนำก็มาอยู่ที่พระนี่เลยกำแพงที่ทำเล็กๆอ่ะ เอามาจากปัจจัยส่วนหนึ่งของหลวงตาด้วย ทำให้ท่านแล้วก็จะเอาท่านเข้าบรรจุในวันพรุ่งนี้ ถือว่ามันเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้โยมอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะ ไม่เกิน3 โมงเช้านะเสร็จ3 โมงเช้าไม่เกิน4 โมงเช้า อย่าแอบกลับล่ะ อย่าลอยกลับเด้อ นี่หน่อยไปที่น้องกันตามหน่อยมียังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ว่านั่นเสียไฟไปก่อนในหมู่หนึ่งบอกว่าห้างเคยรถมาตีหาหกโมงจังไหนก็บอกว่าถ้ากูก่อนสุดตัว <laughs> อยากจะช่วยเลยนะหลวงตาน่ะที่เสียชีวิตไปมรณะไป อาตมาก็ไม่อยากจะทำอะไรไว้มานานมันจะทำให้อาตมานี่มีภาระธุระเยอะก็เลย ยกงานแต่ละงานนี่เข้ามาให้มันจบๆกันไปแต่ละครั้ง แล้วก็สถานที่ โยมสามารถถ่ายรูปได้นะใครอยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ไปนั่งถ่ายอยากจะนั่งบนนั่งล่างเนี่ยอาตมาจัดให้ถ่ายนั่นแหละ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ก็ขอฝากนะ ยังไงก็อาตมาก็ต้องขอเข้าห้องประมาณสัก2 ชั่วโมง ตรงนี้มอบให้ครูบาอ๋องกับหลวงพ่อพาดูแล นะให้ดูแลต่อ จนถึงตอนเช้า6 โมงเช้าเจอกัน คุยกันไปเรื่อยๆ ส่วนในเรื่องอื่นๆเดี๋ยวเราก็ค่อยๆว่ากันไป เราญาติธรรมถ้า ไม่ไหวก็นอน เดี๋ยวท่านพระอาจารย์นพปิ่นท่านมาก็ให้ท่านพูดก่อน แล้วก็การออนไลน์วิทยุก็จะต่อไปนะไม่ปิดไปเรื่อยๆจะไม่ปิด เพราะว่าระบบมันกำลังเข้าสู่ระบบแล้ว ต่อให้เรียบร้อยโดยไม่ต้องอาศัย Facebook โดยไม่ต้องมาอาศัยอะไร คือมันจะต่อไปเรื่อยตลอด
ถ้านอนกับพ่อกระเทินเนาะโยมเนาะแม่นบ่พ่อกระเทินมันอีก2 ชั่วโมงมันก็สิเข้าทำวัดแล้วนะพ่อกระเทิน หลวงพ่อว่า ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งดีกว่า
ยืนเดินนั่งนอน
บ่ต้องนอนนอนตัดออก นอนก็มีอยู่ในอิริยาบถนั่นแหละแต่มันไม่เหมาะในสถาน การนอนนี่จะต้องอยู่ผู้เดียวกำหนดอารมณ์กำหนดอารมณ์กรรมฐานแล้วกำหนดดูลมหายใจตอนระหว่างนอน นะ แต่ถ้าอยู่เป็นหมู่คณะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ นอนนี่ก็เข้ากรรมฐานเข้าฌานได้ตอนอากาศนอน ถ้ากำหนดเป็นนะให้มันหลับไป ตามลมหายใจ ถ้าปล่อยนอนตอนนี้ ตอนลุกเนี่ยจะลำบาก ตอนลุกจะลำบาก มันจะสลึมสลือแค่2 ชั่วโมงนะ ถ้ามันเหนื่อยนะก็เอนลงเหนื่อยนึงแล้วก็ลุกขึ้นอย่าเพิ่งให้มันหลับนะ หลวงพ่อนี่คงจะไม่หลับถ้าหลับคงไม่ตื่นแล้วนะ เนี่ยไป เดินมาได้ประมาณสักครึ่งวัน ตอนแรกว่าจะไม่ได้มาหรอกเดินมาครึ่งวันพอดีก็มีญาติโยมว่าจะมา วัดอารามก็เลยวิ่งรถไปรับ วิ่งรถไปรับก็เลยได้มา เดินมาจากบ้านผือหน่อยโยมแล้วไม่มีใครมารับก็เดินนั่นแหละเลยว่า ก็อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนเนี่ยที่เดินทางมาในวันนี้นะในวันนี้มา ช่วยกันทนุบำรุงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะ คือเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดไว้นั่นแหละ คือเข้ามานี่มีหน้าที่เข้ามาเพื่อช่วยกัน รักษา ดำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนา ให้มันยืนยง อยู่คู่ประเทศไทยสู่ลูกหลานต่อไปในอนาคต อย่างหลวงพ่อพาเนี่ย ปีนี้ก็60ผ่านไปนะเดือนพฤษภาที่ผ่านมา60ปี ผ่านไปไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่วันนะ ก็ขอ แอบอิงกับญาติกับโยม เห็นญาติเห็นโยมสามัคคี เห็นญาติเห็นโยมมาประพฤติปฏิบัติหม่องไหนนี่ หลวงพ่อบ่ต้องเอิ้นหลวงพ่อ หลวงพ่อไปเอง คันหลวงพ่อบ่ไปติดธุดงค์ คือช่วงที่ไป พระธาตุนาดูน ได้ยินข่าวว่าญาติโยมไป 4,000 5,000 โอ้หลวงพ่ออยู่จังหวัดน่าน เพิ่นโทรบอกโอ้ยอยู่จังหวัดน่านว่าซั่นว่า นะว่า เห็นญาติโยมไปประพฤติปฏิบัติแบบนั้นมันเป็นภาพงามอยากเห็นในติดตานะอยากให้มันติดตาติดใจ ให้มันโดนที่สุด เพราะว่าบ่ฮู้จักว่าเมื่อใดสิแนวนอนตายตาหลับ นะบ่ฮู้นะ อายุ60ผ่านไปแล้วถือว่า เบิดแนวห่วงแล้วนะเบิดแนวห่วงโดดเรียนหลวงพ่อเบิดแนวห่วงอย่างเดียวคือญาติได้บุญหน่อยแค่นั้นเอง
เปลี่ยนกากันเนาะ
ญาติได้บุญหน่อย
เปลี่ยนกากันตัว
ญาติได้บุญหน่อย เพราะฉะนั้น คันเห็นญาติโยมมาหลายๆนี่ปั๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันมีปีติอยู่ในจิตในใจตัวของนี่แหละมีความภูมิใจมีความศรัทธาในตัวญาติ